สวัสดีครับผม มื้อนี้เมนูผัดเผ็ดปลาไหลได้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการตำเครื่องเลยครับ นี่ครับ เครื่องเฮาที่เตรียมไว้ก็มีกระเทียม พริก ใบกะเพรา หอมนะครับ กะมะเขือเปราะ แล้วก็ตะไคร้ครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็เอานี่นะครับ กระเทียมครับ ลงไปตำในโครกเลยครับผม ตอนแรกเอากระเทียมลงโครกครับ กระเทียม พริกครับ พริก เด็ดขวนออกได้ครับ พริก พริกลงโครกครับ แบบบ้านๆนะครับ สูตรนี้ ครับ เฮาก็เอาพริกลงเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ฝานตะไคร้ด้วยครับ ฝานตะไคร้ลงโครกเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ฝานตะไคร้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ซอยใบมะกรูดลงโครกเลยครับพี่น้อง ครับ ซอยใบมะกรูดลงเลยครับ เอาเครื่องลงในโครกเรียบร้อย เฮาก็ตำครับ ตำจนกว่ามันละเอียดให้มันเข้ากันนะครับ ตำให้มันละเอียด จนกว่ามันจะมีความหอมครับผม
นายเอ
เดี๋ยวตำกันครับ ครับผม หลังจากที่เฮาตำไปสักพักหนึ่ง ต่อไปเฮาก็เอาพริกแกงมาลงนะครับผม พริกแกงผัดเผ็ดนี่ครับ แล้วก็ตำใส่กันนะครับ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับ เครื่องที่เฮาตำเมื่อกี้นะครับผม ตำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเข้ากันครับ นี่ครับผม ตำเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันเลยครับ ครับ เตรียมกระทะเรียบร้อยครับ เอาเปิดไฟก่อนครับ รอน้ำมันเดือดได้ครับ รอน้ำมันเดือดแล้วเราจั่งเอาเครื่องแกงที่เราตำไว้นี่ครับผม ครับ เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงในกระทะได้ครับผม ตอนนี้กระทะก็ได้เดือดแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาพริกแกงลงไปนะครับ พริกแกงลงไปผัดหอมๆก่อนครับ โอ้ กระทะเดือดแฮงครับ ผัดพริกแกงให้มันหอมๆ ให้มันสุกก่อนนะครับผม ผัดให้มันได้ที่ก่อนนะครับพี่น้อง เราจะเอาเนื้อปลาไหลลงไปครับ เดี๋ยวผัดจะคาวกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็ผัดพริกแกงได้ที่แล้วครับ ต่อไปเราก็เอาเนื้อปลาไหลลงได้เลยครับผม ครับ เนื้อปลาไหลที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็ผัดโคโลโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันกับพริกแกงเลยครับ แล้วก็ผัดจนกว่าเนื้อปลาไหลมันสิสุกนะครับ อันนี้สูตรบ้านๆเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งแล้วก็ไปลองเฮ็ดตามเบิ่งนะครับ ผมก็ถือว่ามันแซ่บพอได้อยู่ครับสูตรนี้ ไปเดี๋ยวผัดเนื้อปลาไหลไปเรื่อยๆกันครับ นี่ครับ ต่อไปที่ขาดบ่ได้ครับผม น้ำล้างครกนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ พอแต่เฮาน้ำล้างครกลงไปแล้ว เฮาก็พักเนื้อปลาไหลไว้เลยครับ ต่อไปก็รอให้กระทะเดือดครับ พวกเครื่องแกงมันก็จะเข้าไปในตัวเนื้อปลาไหลครับ เดี๋ยวรอให้ปลาไหลสุกก่อนครับพี่น้อง ครับผม ต่อไปเฮาก็เอาเขือที่เฮาได้ซอยได้หั่นไว้ เตรียมไว้ลงไปเลยนะครับ เพราะว่ามะเขือนี่มันแข็งครับ กว่ามันสิสุกก็ใช้เวลาจักหน่อยครับ เฮาก็เอาหมักนำกันกับตอนเนื้อปลาไหลไปเลยครับ เฮาก็คน คนให้มันเข้าเครื่องครับ แล้วก็พักไว้ รอให้มันสุกครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิได้ที่ครับ เฮาก็ปรุงเลยครับ ขั้นตอนแรกเฮาใส่ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป ขั้นตอนต่อไปรสดีครับ เอารสดีลงไปครับ เพิ่มความหอมความนัวครับ ขั้นตอนต่อไปก็น้ำปลาครับ ครับ ต่อไปนี่สูตรเด็ดนะครับ นี่ ผมใส่น้ำตาลปี๊บนะครับผม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เดี๋ยวพักไว้ให้เนื้อปลาไหลมันสุกก่อนครับ ครับผม ตอนนี้กระทะก็ได้ที่แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ใบกะเพรากับต้นหอมที่เราเตรียมไว้เด้อครับ ใบกะเพรากับต้นหอมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็โคเล่จักหน่อยครับ สูตรนี้รับรองแซ่บครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนต่อไปเราก็ตักใส่จานเลยครับผม ครับ ตักใส่จานพร้อมกินครับ ครับผม ก็ตักใส่จานเรียบร้อยครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลสูตรบ้านๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ